เคยมีความคิดแบบนี้ไหม ทำยังไงถึงจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเจ้านายได้บ้าง งานก็ทำเต็มที่แล้ว ขยันก็ขยันแล้ว ทำไมเจ้านายยังไม่รัก ยังไม่โปรดปรานอีกนะ ปัญหาแบบนี้แก้ไม่ยากค่ะ ทำยังไงได้บ้างหรือคะ พอดแคสต์นี้มีคำตอบดีๆให้ค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strong Step Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ พนักงานกินเงินเดือนทั้งหลาย มีใครหน้าไหนบ้างไหมนะ ที่จะไม่ใส่ใจว่าเจ้านายจะคิดยังไงกับตัวเอง คงเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่คุณทั้งรักและเกลียดในบางครั้งนี่แหละ คือคนที่กุมอนาคตทางการงานของคุณได้ คนเก่งหลายคนทำงานเก่งมาก เก่งชนิดโคตรเซียนเรียกพี่ ทำงานดีชนิดรุ่นพี่ยังอาย แต่ทำไมตำแหน่งยังต๊อกต่อยเงินเดือนน้อยนิดกระจิตลิด เห็นสลิปเงินเดือนแล้วท้อใจแทน ขนาดเจ้านายยังแทบจำชื่อไม่ได้ ทำอะไรดีคนอื่นก็เอาหน้าไปหมด นี่แหละนะ ชีวิตมนุษย์เงินเดือน อยากถอนใจยาวๆสัก ห้าหก ครั้งต่อวันเลยนะ ว่าไหม ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ มีอะไรที่จำเป็นมากไปกว่าการทำงานเก่งหรือเปล่า มันมีอะไรที่ติดปีกให้คุณเหนือคนอื่นได้บ้างนะ อะไรที่จะทำให้คุณรุ่งในหน้าที่การงานได้บ้างล่ะ ถ้าอยากรู้มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง ต้องพัฒนาทักษะการสื่อสารอยู่ตลอดเวลา มาเรื่องหลักใจความสำคัญใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะ คุณรู้ไหมว่าการสื่อสารที่ดีสามารถพาคุณไปถึงฝั่งฝันได้ อันนี้คุณจะเชื่อไหมนะ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าต่อให้คุณทำงานเก่งแค่ไหน โปรเจกต์จะโดดเด่นระดับไหน แต่คุณอธิบายงานไม่ได้ นำเสนองานไม่เป็น สรุปใจความสำคัญของเรื่องที่ทำไม่ถูก และใครจะเข้าใจคุณได้ล่ะ ถูกไหมล่ะ การสื่อสารที่ดีสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจคุณได้ว่าคุณต้องการบอกเรื่องอะไร ต้องการนำเสนอมุมมองไหนให้คนอื่นรับรู้ จังหวะในการพูดที่ดี จับประเด็นการสนทนาได้ไว สิ่งเหล่านี้ถือเป็นทักษะที่จำเป็นมากในชีวิตของมนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น คุยสนุกก็อีกเรื่องนึง คุยเป็นก็อีกเรื่องนึง อย่าสับสนกันเด็ดขาด คุยสนุกก็แค่คุยให้เฮฮาไปวันๆ ส่วนคุยเป็นอาจจะต้องคุยสนุกในบางครั้ง และสามารถคุยจริงจังได้ อธิบายเป็นการเป็นงานได้ เข้าคุยกับเจ้านายได้อย่างไม่ประหม่าจนน่ารำคาญเป็นต้น ดังนั้นทักษะการสนทนาที่ดี สื่อสารเป็นจึงเป็นสิ่งที่คุณต้องมีถ้าอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคต ข้อสอง เป็นคนปรับตัวได้ไว การทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก มันมักมีช่องว่างระหว่างกลุ่มคนในที่ทำงาน กลุ่มคนที่สื่อสารได้ง่ายรับมือได้ไม่ยาก หรือบางกลุ่มก็มองแต่มุมตัวเอง สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองแบบนี้เป็นต้น คนที่สามารถรับมือพูดคุยติดต่องานกับคนหลายรูปแบบในที่ทำงานได้ดี ต้องเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว ปรับตัวได้ดี เปิดรับความรู้ข้อเสนอแนะจากคนอื่นได้ ไม่ใช่คนจิตใจคับแคบที่ยึดติดแค่ความคิดของตัวเอง คนที่ปรับตัวได้ไว ใครๆก็อยากคบค้าสมาคมด้วย เป็นคนที่ไปกับใครก็ผสมกลมกลืนกับเขาได้ หรือที่เรียกว่าอยู่เป็นว่างั้นเถอะ ถ้าเปรียบก็เหมือนไม่เป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นจนปลาตาย แต่เป็นน้ำอุณหภูมิกำลังดียังไงล่ะ ง่ายๆแบบนี้แหละ คนแบบนี้เจ้านายชอบ เพราะทำให้เขาไม่หนักใจในการดูแลยังไงล่ะ ดังนั้นคนที่สามารถปรับตัวได้ไวจะสามารถรับมือกับปัญหาหรืออุปสรรคได้ดีกว่า และเป็นที่ต้องการไม่ว่าในองค์กรไหนไงล่ะ ข้อสาม คิดถึงผลลัพธ์ก่อน การทำงานในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง สิ่งที่จะพาให้หน่วยงานนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ นั่นคือการร่วมมือร่วมใจของพนักงานทุกคน หากลึกๆในใจของคุณ คุณนึกไว้เสมอถึงผลลัพธ์ที่ดีขององค์กร ใส่ใจเรื่องราวของภาพรวมของบริษัท มีเป้าหมายเดียวกันกับพื้นฐานหลักของหน่วยงานที่ทำ สิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถทำงานได้ดี มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีเป้าหมาย มีผลลัพธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับที่ทำงาน แบบนี้ใครๆก็อยากให้คุณอยู่ทำงานด้วยทั้งนั้นแหละนะ ดังนั้นคุณต้องรู้เป้าหมายของสิ่งที่ทำคืออะไร ปลายทางความสำเร็จเป็นสิ่งไหน เมื่อรู้แล้วจะได้สามารถวางแผนและลงมือทำตามแผนได้อย่างรวดเร็วไม่ติดขัด แค่นี้ชีวิตการทำงานก็ง่ายขึ้นมากแล้วล่ะ ข้อสี่ ต้องมีความน่าเชื่อถือไว้วางใจได้ สิ่งสำคัญอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นคือความไว้ใจได้นี่แหละ ความไว้วางใจต้องอาศัยเวลาในการสร้างสิ่งนี้ ต้องมีความสม่ำเสมอในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ต้องรู้ด้วยว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนหรือหลัง สามารถวางแผนรับมือปัญหาได้จนเป็นที่ไว้ใจและเชื่อมือ และที่สำคัญ ไม่ใช่พนักงานในบริษัททุกคนจะเป็นคนที่เจ้านายไว้วางใจได้ จะมีเฉพาะคนที่ตั้งใจและทุ่มเทที่จะรักษาสัญญา รักษาคำพูดไว้ได้ที่จะโดดเด่นออกมาจากคนอื่น คนที่รับปากว่าจะทำงานได้ดีตามที่ได้รับมอบหมายได้ นี่คือคนที่ผู้ใหญ่ชื่นชอบและอยากสนับสนุน ห้ามลืมข้อนี้เด็ดขาดนะ ข้อห้า มีความซื่อสัตย์ หัวใจสำคัญของคนที่น่าเอาไว้ใกล้ตัว คนที่เจ้านายอยากโปรโมทให้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตได้ ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นคนที่เชื่อใจได้ เป็นพื้นฐานในทางปฏิบัติในทุกภาคส่วน ทั้งทางด้านการงานและทางครอบครัว ยกตัวอย่าง คนที่ซื่อสัตย์จะเป็นคนดี ให้เกียรติคนอื่น ไม่เบียดบังคนอื่นเอาความดีเข้าตัว ไม่ยักยอกทรัพย์สินของบริษัทเป็นต้น นี่แค่ตัวอย่างง่ายๆของในที่ทำงาน ยกตัวอย่างของทางฝั่งครอบครัวบ้าง เช่นคนที่ซื่อสัตย์ก็จะไม่ไปมีเล็กมีน้อย ซึ่งจะส่งผลเสียให้บริษัทได้ยกตัวอย่าง การแอบเอาเวลางานไปพบภรรยาน้อย แอบเอาทรัพยากรของบริษัทไปใช้ในเรื่องส่วนตัว เสียเวลางานไปมัวพูดคุยกันเรื่องปัญหาของครอบครัว ทั้งที่จริงๆควรเลี่ยงมีได้เป็นต้น ความซื่อสัตย์จึงเป็นเรื่องใหญ่ในคนคนหนึ่งเลยทีเดียว สามารถเป็นเครื่องการันตีถึงคนที่มีคุณภาพในที่ทำงานได้อีกปัจจัยหนึ่งเลยก็ว่าได้ และนี่ล่ะ เรื่องง่ายๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องที่เจ้านายคุณแอบมองดูพวกคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เจ้านายรักคุณมากขึ้นแบบไม่ต้องสงสัย ลองสร้างปัจจัยบวกเหล่านี้ในชีวิตคุณดูสิ แล้วอะไรดีๆจะเกิดขึ้นตามมาแน่รับรองเลยค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะรู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ